เรื่องหนึ่งนะครับที่คนใช้ iPad โดยเฉพาะตัวข้างหลังนี้ก็คือ iPad Air M2 ที่กำลังกังวลกันอยู่นะครับ เพราะว่าปากกามันใช้ได้แค่ 2 ชนิด แต่วันนี้นะครับเราจะมารีวิวกับปากกาอีกรุ่นหนึ่งนะครับ จากค่าย ZenGet นะครับนั่นคือ Stylus Plus รุ่นนี้ก็สามารถใช้งานกับตัว Apple iPad ได้แบบครบครบเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรามาดูกันว่าเจ้าปากกาแท่งนี้กับราคาเพียงแค่ไม่ถึง 1,000 บาท ณ เวลานี้มันจะคุ้มค่าแค่ไหน พร้อมแล้วรับชมได้เลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมารีวิวกับปากกาแท่งนี้กันนะครับ ซึ่งขอบอกว่านี่คือ Active Stylus Pen นะครับ โดยจะรองรับกับทั้ง iPad Pro iPad mini แล้วก็ iPad Air นะครับ โดยรุ่นที่รองรับนะครับก็คือตั้งแต่ iPad 11 นะครับ iPad 12.9 Gen 3 iPad Air Gen 3 iPad Gen 7 ขึ้นไปนะครับ iPad mini Gen 5 ขึ้นไป iPad Pro 11 นิ้ว Gen 2 และ iPad Pro 12.9 Gen 4 ครับ ซึ่งวิธีการนะครับในการแกะนั้นง่ายมาก นี่แค่ดึงออกมาอย่างนี้นะครับโอ้ปากกาขาวจั๊วเลยขาวจนต้องขอลดแสงนิดนึงนะฮะ นี่ข้างในกล่องนะครับก็จะมีตัวปากกานะครับ นี่จะมียี่ห้อแปะชัดเจนนะครับ ยี่ห้อชื่อว่า ZenGet นะครับ แล้วก็มีหัวนะครับสำหรับเปลี่ยนด้วย 1 อัน นอกจากนี้นะครับในข้างล่างนะครับก็จะมีสิ่งนี้มาให้ นี่คือสาย USB Type C และก็คู่มือนะครับ ซึ่งในคู่มือค่อนข้างจะบอกละเอียดอยู่ว่าการใช้งานเป็นยังไง แล้วก็วิธีการเปลี่ยนหัวนะครับ สามารถที่จะอ่านทั้งภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นๆได้นะครับ โดยในตัวปากกานี้นะครับ ก็จะมีหน้าตาลักษณะของความเป็น Apple Pencil อยู่นะครับ เพราะว่า 1 นะครับ ด้ามตรงนี้นะครับ มันจะเป็นแม่เหล็กนะครับ ซึ่งสามารถวางแปะได้ โดยถ้าเป็น iPad ในรุ่นที่บอกไปตั้งแต่ขั้นต้นนะครับ คือสามารถที่จะแปะได้เลย แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นใหม่นั้น อาจจะมีการหลวมๆเกิดขึ้นได้นะครับ ต่อมานะครับ ด้านบนนี้จะมีปุ่มนะครับ ถ้าสมมุติเรากดปุ๊บแล้วมันเป็นสีน้ำเงินนะครับ แสดงว่ามันคือการรองรับการเชื่อมต่อแบบบลูทูธอยู่ ส่วนด้านล่างนี้นะครับก็คือหัวของมันนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะหมุนนะครับ สมมติว่าหัวมันสึกแล้วเราสามารถที่จะหมุนแล้วก็เปลี่ยนหัวได้นะครับ นี่ข้างในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่แล้วก็หลายคนก็คงว่า แล้วเวลาเราจะชาร์จไฟจะชาร์จไฟยังไงนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ ตอนนี้เราหมุนกลับเรียบร้อย เวลาจะชาร์จไฟ มันจะมีตรงนี้ที่ปิดอยู่ เราสามารถที่จะดึงนะครับ เป็น USB Type C แบบนี้เลยนะครับ พอเราชาร์จเสร็จแล้วก็ควรจะปิดนะครับ เพื่อทำให้ตัวของพอร์ตนั้นนะมีความสะอาดอยู่สม่ำเสมอ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเชื่อมต่อของเจ้าปากกาตัวนี้กันว่าจะเชื่อมต่อกับ iPad อย่างไรนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นระบบ Wireless Charge นะครับ ซึ่งคาดว่าจะเป็นแบบเดียวกันกับ Apple Pencil เวอร์ชัน2 ของ Apple นะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่า คุณซื้อมาแล้วเป็นรุ่นใหม่นั้น ก็อาจจะใช้ไม่ได้นะครับ หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ทีนี้ ในตัวคุณสมบัติต่างๆนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาปกติของตัว Apple Pencil นะครับ ทีนี้เราจะมาลองกับสิ่งนี้ครับ นี่คือ iPad ครับ แต่เป็น iPad Generation ใหม่ล่าสุดนะครับ เป็น iPad Air นะฮะ Gen 6 ปัญหานะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ว่าถ้าเป็น iPad Air Gen 6 เนี่ยตอนนี้คือผมพยายามเสียบและ มันก็ยังไม่มีการต่อนะครับ นี่ คือมันต่อมันเหมือนกับมันได้ แต่ว่ามันวางปุ๊บมันก็จะไม่ต่อนะฮะ เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเอาใหม่ การเชื่อมต่อง่ายมากครับ แค่เรากดให้ปากกานั้นเป็นหัวสีฟ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็มันจะขึ้นมาที่คำว่า ZenGet Stylus Pen กดเข้าไปครับ เท่านี้ก็เชื่อมต่อแล้วนะครับ เนี่ยแล้วก็กด Bluetooth ที่จริงอะถามว่าตัวปากกานี้สามารถใช้กับ Apple Pencil ผลิต แล้วหลายคนก็คงถามว่า เอ้ย พี่มันใช้งานได้กับ iPhone ไหมที่จริงอะมันใช้ได้นะครับ ก็คือมันเป็นเหมือนกับแทนนิ้วเราหมดทุกอย่างเลยนะครับ ในการใช้งานนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดับในตัวนี้ก่อนนะครับผมกด forget ไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับตัว Pro นะครับ นี่วิธีการนะครับ ตอนนี้คือเราเชื่อมเรียบร้อย มันก็จะสั่งงานได้แบบนี้เลยนะครับ ในตอนนี้นะครับเป็น iPad รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็น iPad Air M2 นะครับ ก็ที่จริงอ่ะถ้าสมมติว่าคุณมีปากกาทั้งนี้คุณก็สามารถที่จะใช้งานได้ ถือว่าค่อนข้างสะดวก และที่สำคัญครับ คือวางไว้ตรงนี้ที่จริงอ่ะแม้ว่ามันจะไม่ติดแบบ 100% แต่มันก็สามารถที่จะวางใช้งานได้ตามปกตินะครับ นอกจากนี้นะครับ มันยังสามารถใช้งานกับโน้ตได้นะครับ นี่สมมุติว่าเรา จดอะไรไว้สักอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้จดแปลไว้เฉยๆไม่เป็นไร <laughs> สมมุติเราสร้างใหม่เลยนะครับ เราสามารถที่จะใช้ตรงนี้นะครับ นี่ วาดนะครับ คือความแม่นยำมันก็สามารถที่จะ วาดได้เหมือนกับปากกาทั่วไปเลยนะครับ นี่ แล้วก็ยังสามารถที่จะเขียนนะครับ ข้อความอะไรต่างๆได้นะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างอเนกประสงค์ดีใช้ได้ แล้วก็ยังสามารถที่จะใช้งานอะไรต่างๆได้เช่นเคยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างอเนกประสงค์สำหรับ เจ้าตัวปากกาแท่งนี้นะครับ ที่มีราคาไม่ได้แพงเท่าไหร่ โอเค ตอนนี้เราพูดถึงปากกาไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันดีกว่าครับว่าผมจะคิดเห็นยังไงกับปากกาแท่งนี้ที่เราสามารถจะใช้งานได้ทั่วไปและที่สำคัญครับไอช่องตรงนี้ก็คือช่อง USB Type-C ซึ่งเราสามารถที่จะชาร์จไฟได้อเนกประสงค์มากๆเลยทีเดียวนะครับ โอเค ไปฟังสรุปกันดีกว่าครับ พร้อมกับราคา ก่อนที่เราจะไปสรุปกันนะครับสำหรับอายุการใช้งานของปากกา ZenGet Stylus Pen Plus นะครับอยู่ได้สูงสุดถึง 10 ชั่วโมงนะครับแล้วก็สามารถเสียบชาร์จแค่แป๊บเดียวนะครับสามารถใช้งานได้ 90 นาทีถือว่าค่อนข้างเร็ว จุดบอดสำคัญของปากกาตัวนี้นะครับอย่างที่บอกไปคือราคาของมันไม่ได้แพงมากนะทำให้ในเรื่องของแรงกดมันอาจจะไม่ได้ทำได้ดีสักเท่าไหร่นะครับนั่นคือปัญหาของมัน แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับฟังก์ชันต่างๆ นั้นก็ถือว่าเป็นจุดเด่นหนึ่งที่เรียกได้ว่าแม้ว่าจะไม่มีแค่จุดเดียวที่เป็นข้อสังเกต แต่ภาพรวมกับราคาถือว่าค่อนข้างเหมาะสม จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของคุณสมบัติต่างๆนะครับ ทั้งตัวสายนะครับให้มาก็มีตัวชาร์จให้นะครับ แม้ว่าจะไม่ได้รองรับ wireless แต่ก็ยังใช้งานได้ รองรับการเชื่อมต่อแบบบลูทูธนี่ก็ถือว่าเป็นอีกคุณสมบัติหนึ่งที่น่าใช้นะครับ และราคานั้นเป็นมิตรมากๆนะครับ อยู่ที่ 990 บาทนะครับ ก็สามารถที่จะจับจองซื้อกันได้ที่ mercular.com นั่นเองครับ ก็ผมได้แปะลิงก์เอาไว้ข้างล่างนะครับ ใครที่สนใจอย่าลืมไปกดสั่งซื้อกันนะครับ โอเคสำหรับในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ข้างล่างนี้และใน facebook.com/biggliveblog เช่นเคยครับ